สวัสดีครับ ผมนายสุริยนต์พิมพ์สุนนท์นะครับวันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของเหล็กรูปพรรณ ซึ่งเป็นพื้นฐานช่างทั่วไปนะครับประเภทเหล็กรูปพรรณแบ่งออกเป็นสองชนิดนะครับคือชนิดที่หนึ่งคือเหล็กกัลวาไนซ์ ซึ่งเหมาะสมกับ งานโครงสร้างพวกหลังคาพวกโครงสร้างอาคารทั่วไปนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย หนึ่ง คือเหล็กนิ้วครึ่งหน้าสามเป็นเหล็กกัลวาไนซ์คุณสมบัติของมันก็คือไม่ขึ้นสนิมนะครับทำงานง่าย แล้วก็ความแข็งแรงจะสู้เหล็กดำไม่ได้ นะครับในในเรื่องโครงสร้างทีนี้มาดู ตัวที่สองตัวที่สองเป็นเหล็ก ตัว C นะครับซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ซึ่งตามท้องตลาดทั่วไปจะเป็นเป็นตัว C นิ้วครึ่งหน้าสามเหมือนกันนะครับโครงสร้างถ้าเป็นโครงสร้างส่วนมากนิยมจะใช้ ตัวนี้เป็นแปรนะครับเป็นแปรที่เกาะติด ไอ้พวกกระเบื้องหรือสังกะสีทั่วไปนะครับความสำคัญของมันความแข็งแรงของมันอยู่ที่ด้านข้างนะครับส่วนตัวที่สามจะเป็น เหล็กสี่เหลี่ยม ซึ่งจะมีสัญลักษณ์เป็นสี่เหลี่ยม มีเส้นผ่าศูนย์กลาง จะเป็นลักษณะของ สามารถเป็นงานโครงสร้างได้แล้วก็งานโครงสร้างอุตสาหกรรมก็ได้นะครับส่วนตัวที่สี่ จะเป็นเหล็กฉากขนาดหกหุน เหล็กฉากทั่วไปนะครับเป็นกัลวาไนซ์เหมือนกันแต่ทีนี้เนื่องจากความแข็งแรงมันอยู่ตรงสันนะครับเวลาตัดจริงๆก็ต้องใช้สันคว่ำลงมานะครับส่วนตัวที่ห้าเป็น เป็นแป๊บเขาเรียกว่าแป๊บประปาหรือแป๊บ กัลวาไนซ์เหมือนกันนะครับใช้กับงานท่อประปาทั่วไป ส่วนตัวข้างล่างจะเป็นเหล็กดำครับเหล็กดำที่ใช้กับโครงสร้างอาคารก็ได้ โครงสร้างอุตสาหกรรมก็ได้นะครับซึ่งจะ เหมาะสำหรับการทาสี สีจะไม่หลุดไม่ร่อนนะครับพวกนี้จะมีสัญลักษณ์เดียวกันหมดครับสี่เหลี่ยมก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แต่ที่มีความสำคัญของมันจะเป็นอยู่ที่ เหล็กแบนเหล็กตัวยูพวกนี้จะเป็นเหล็กอุตสาหกรรมทั่วไปทั้งหมดนะครับส่วนเหล็กฉากตัวนี้เป็นฉากโป่ง ฉากรูนะครับไว้ทำชั้นทั่วไปไม่เหมาะกับงานอุตสาหกรรมนะครับโครงสร้างอาคารก็ไม่ได้นะครับส่วนตัวนี้นะครับ ส่วน เหล็กเส้นต่อไปเป็นเหล็กเส้นเหล็กเส้นขนาดนี้เขาเรียกว่าเหล็กข้ออ้อยเหล็กข้ออ้อยนะครับจะเป็นเหล็กโครงสร้างภายใน ซี แพค นะครับ ส่วนสุดท้ายจะเป็นเหล็กเขาเขาเรียกว่าเหล็กเขาขาวใช้กับงานอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับ ทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างก็คือเหล็กรูปพรรณทั่วไปจะยาวประมาณหกเมตร ส่วนเหล็กโครงสร้างที่เป็นเหล็กเส้นจะยาวสิบเมตร แตกต่างตรงที่ท่อ พี วี ซี ถ้าเป็น พี วี ซี จะยาวสี่เมตรแต่เหล็กรูปพรรณจะยาวหกเมตรเหล็กเส้น ข้ออ้อยเหล็กก่อสร้างจะยาวประมาณสิบเมตรนะครับ ทั้งหมด จะเป็นโครงสร้างอาคารและก็โครงสร้างอุตสาหกรรมสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับแต่ทีนี้มาดูเรื่องของโครงสร้างอุตสาหกรรมซึ่งประกอบไปด้วยถ้าเวลาเราทำนวัตกรรมต่างๆเราจะต้องมีพวกตุ๊กตาหรือปืนนะครับตุ๊กตาตัวที่หนึ่ง นะครับเขาเรียกว่า ตุ๊กตา ยู พี ซี นะครับสังเกตได้ ยู พี ซี หมายถึงตุ๊กตาจะเป็นรูป รูปรูปลักษณะอย่างนี้นะครับรูปที่หนึ่งส่วนตัวที่สอง จะเป็น ยู พี เอฟ ยู ซี เอฟ นะครับ ยู ซี เอฟ จะเป็นรูปลักษณะเดียวกันแต่จะมีเขาเรียกว่าตุ๊กตาติดข้าง ส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวที่อยู่ข้างล่างสุดจะเป็น ยู ซี เอฟ แอล นะครับซึ่งเป็นตุ๊กตาเหมือนกันแต่ลักษณะแตกต่างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวผู้เล่ ผู้เล่นี้จะเป็นเหล็กหล่อนะครับจะเป็นเหล็กหล่อ ไม่ใช่เหล็กเหนียวทั่วไป ใช้กับงาน อุตสาหกรรมทั่วไปนะครับ ทั้งทั้งหมด ซึ่งจะเป็นพื้นฐานช่างจริงๆแล้ว เวลาจะประกอบอุตสาหกรรมต่างๆต้องดูดูที่ความเหมาะสมด้วยนะครับ ซึ่งจะ นำไปใช้งานเกี่ยวกับการ มีแรงเบี่ยงอะไรพวกนี้ เราต้องรู้จักว่าเราจะใช้ตรงไหนที่มันเหมาะสมกับงานนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะนำเสนอเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับงวดหน้าก็จะเป็นอีกงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับสวัสดีครับ